<laughs> จะบปอยากเอาเราพี่น้นองไงผูกคือเขาปลูกเลยจนผุ่กออกทางนั้นอีกหนี่เบางดอกกับที่งามๆดอกนึ่งบริษัทสบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้อง มนีบเห็นได้เข้าป่าเข้าดงอีกแล้วชสวงนี้นะพ้นป่ะกเลยพ้นป่ะกสองทิศแล้วอากาศฮอนอย่างหนึงน่งกับพักผ่อนย่างหนึงน่งกับพักผ่อนแต่ว่าเราอยู่ป่ามันก็ใครหนึงน่งคันเข้าป่าเข้าดงขณนอยู่ป่าเราวนนี้ฮอนแหงน้ำไม่ลหย น้องหนึ่งผู้ตองสามสีหน่องหาหน่อนี่น้อไมท่านิดเกิดแล้วน้ำมัอะไรโอ้โหเห็ดซีนี่นะ ตอนกับเห็ดซีนลายนกันนีน่บนมาพังยูก,กัลายดิเอาเห็ดซีนน่ากินมานนี่นะปีนกินเห็ดซีนนี่ก็เสบเอาตอนอ่อนมันนี่ทำนี่ให้ขาดไงเห็ดลาบก็ได้เลยเนียนก็ได้ เซีนเอาไปใช้ทงไปกินอยู่พุ่นแหละอ๋อหน่อไม้ลายอยู่พี่นะงามงามแกงกินหวานอยู่บานทันไา้กินหน่อไม้ลายแต่อยพี่จะมีหน่อไม้ลายแล้วเพราะว่า อยู่ป่าอยู่ดงมันจะเกิดก่อนนะนะมันสะออกก่อนก็คือที่เราสังเกตเราออกมาป่าแต่ละเทื่อนี่มันอากาศมันสะซุ่มเย็นเลยเห็นให้แบบต้นไม้ใบหญาา้าคาคีเงี้ยนะมันจะสีเกิดก่อนก่อนแถววันเฮาอีกกล้วยป่า มีปีกลวยอยู่โอ้โหโคตรเฮ็ดพี่น้องเลย เติดเขาวโอ้นี่นี่ย <c oughs> อู้หูอลังการงานสาารส้างอะไรพี่น้องเลยถ้าเจอเฮ็ดแบบนี้เต็มคอนเลยคอนตั้งใหญ่นี่นี่โคตรเฮ็ดอะไรพี่น้นองเ,ออเลยก็นะแบบนี้ดิ มื่อนี้ยางโบทันไดอฮอดใส่เคือแต่เคือแตนแล้วแต่ว่ามาดีใจมาพอเห็ดนี่นี่ครั้งนี้นี่เนี่ยมันมันมันหักกระเป็นนี่น่นี่มันหักกระเป็นยังดอกน้อยน้อยนี่ยังเป็นแบบอันจุ้มจุ้มจุมจุ้มจุ้มดอกประมาณนี้นี่แต่ว่าทางนี้นี่มันออกจนชุดคอนเลยแล้วก็มีพังนั้นอีกเห็ดลายอะไรมันนี่เขาจะเอาเห็ดนันแหละมาแกงกินกินบะเมิดมันนี่กาไว้กินอื่นเศร้า พรดงามออถ้าก็ได้เจอเห็ดแบบนี้นะงามจนผมยักเอาพอหละจนยักเอาคขอนมาว้อยู่บ้านแบบางามมาเมื่มอืๆแล้วมาพอเห็ดนะเมื่อนี้ก็ถือว่าฮ้าม,มีแต่ประแดกส่วนยางผักติ้วเขามีแล้วบัต้องย่านอยู่ป่าอยู่ดงแบบนี้ เกียดเป็นเท่าบ้างมันโคเหตุเลยเกียดแล้วเมอเลยแกแล้เมอ เฮ็ดมีแต่ดอกงามเลยดอกแบบนี้นะบม่ต้องไปซื้อแันี้แลละมันกัดตา้ขันตั้งใจกับไปหากับบุหัวซีพอเฮ็ดแบบนี้หรือบอกคนน่ะท่านยังนาแน่นอยู่โคตรว่าเฮ็ดไอ้พี่น้องเลยอยู่กับบนยากยากอยู่ก ขึ Dante, s <S ้นมาจากเข็มสีจากน้ำสีกับได้พเฮตโลดจะบัดจิ้นันเลยไหมกันจะบัดก็สุดลายจนสุดลายแทเอ็ดลักเอมันยั่งไหนไ่นกันไต้ ก็อะไรเม่นอะไรน้องเมื่อ mùa เชองตน้นเอ็เนื้อมันเียวเลยนี่จคึงแงแล้วแต่ว่าังีบดได้พี่น้อยบอลที่มันแตกคอนแตกเนี่ก็เต็มบดหนินี่แมนบดหน นะูออูอันนี้ก็จะสุดเลยแล้วยังมีคางนี้อีกคางนอะก็ยังไงแล้ส่วนที่กําลังเกิดนะมีนเราสังเกตบ้างน,นะนี่มีแมนเบิร์ตนี่มันหาก็ออกเป็นหัวเป็นหัวเป็นนี่นี่จนชุดเลยในการอ๋อนี่จุเต็มเบิร์ตผูกมันออกแบบลายลายหออ่อปะนะ โบหัวเป็นคอนอยังข้างเลกในชีวิตท,ที่บบเหงาเจอแบบเห็ดลลายแบบนี้นะคือมันอยู่ตามนี้นะืนวกีนี้นะจนมันอยู่แบบเป็นแผน่นเป็นแผน่นเป็นแผ่นเลยเป็นคอนมายัางกับโบหูนี่ตัวนี้นี่คือต่อมันแต่ว่าในต่อในนี่บบเห็นมันจะอยู่ตามคอนพวพอพ่เพียกวาเห็ด

นนั่แบบนาชิรอดมนขักมนเน่พี่น้องเต็มมืดเด้แต่ว่าเขาคั้นเข้าปะมันกระแก่ไว้คือเก่าแต่ว่าตีนมันเข้ากับตัดทิมนันเด้เบื้งน่ะสเก็ตบนถนนนะตีนมันยังเต็มอยู่แล้ว่วนทางนี้นะการนาชิประมาณมืออื่นต้นแรๆเรียกว่า มือือตอนเศ้าหรือมือือต้นเศ้านี่ก็ได้กินแล้วนะท,ทางนี้เต็มบดี่นะส่วนที่มันเป็นดอกมันบานนะ่ะกับจุมจ่มๆพอดีเอาชอบก็เอาไว้แล้วเฮ็ดยังลายอยู่ด้วย่นนั้นะบนมันแตกนี่ก็เต็มนี่แตกตัวน,นี้แล้วก็ข้างนั้นอีกเห็ดขอนนามยูนยนะเขาได้เครื่องแงงแล้ว แต่ว่าชนน้อยๆอ,อริกะพระไว้ให้มันมีคนมานำลังนะพอตันน,นี้เป็นเส้นทางเส้นทางลาเลาะตำแคมสีย้ขาใครมานำลังกับิได้กินนะเ mm. มื่อนี้เขากินบวบสามคนต้องได้ออาเมื่อบ้านเพุ่ะค mm. ันตั้งใจไปหาหน่บู้ว่สิได้หรือบ่แต่ว่านี่คือเฮามานอนป่าแต่ว่าเขาเจอเขาก็เอานะวพราะอันใดก็เป็นอาหารเบิดอันใดกินไดที่ว่าอันใดที่ว่ากินได ชอแก่สิเอาไปเบิดอากาศใครแน่แล้วเถอะมาหอดป่าหอดดงมื่อวานคือเฮาสิเลาะห่วยนี่แหละเราไปนอนพูดแหละบนบน,บนที่ว่ามีน้ำนะจุดดที่ว่ามีน้ำสะดวกสบายแกเฮาเจ้าก็สิเลือกนอนพูแหละมื้อนี้มานน้ำกันกับเบาพางแล้วกับเบา,า,บบาดางมานน้ำกันสามคนคือเก่าทีมงานเก่า ลูกหวกมีกระปูนำนี่กระปูนี่นี่มีกระปูมีกระป,มระปูมีลูกหวกเลยนะเพราะลูกหวงลายอะไรแต่ว่านำแถวนี้มันเริ่มเริ่มขาดแล้วเพราะว่าพนประตูนำเริ่มขาดเพราะแถนี้นะแถว่ามีแต่หอยสัตว์นี่ไปจักหอยนูงไปจักหอยนก ยังป่าโซนีก้กะเมือเม่อยไงเมื่อยแบบว่าอากาศมันโหนแต่มืนอนี้ใครแบบว่ามีลมหากเมื่อยก็ยามันเมื่อยก็มีความสุขได้เพราะว่าใจเฮาหมักใจเฮาเลือกแล้วนะยังเราไประดมห้วยแับน,นี้นะ เวลาเราอยู่ป่าอากาศสืเย็นพอว,ว่ามีต้นไม้ใหญ่้าวบนใดมีต้นไม้ใหญ่นะอากาศมาันเย็นโลดเด่กคือท่าน,นี้นะมีต้นไม,ม้ใหญ่ต้นเปืือยกุกไ้ต้นไม้สลัพัดนะมีทุกอย่าง ไม่ไม่เลยไดอ้โหเป็นมูป่าหรือยังมันขดมันเคลียร์ตัน จนออมต้นใหม่เลยนะมันแปลมันเกี่ยงแบดนี่อยู่คือมีคนกวดคนอาศัยอยู่เป็นอย่าง้โห่อทางถึงมีอย่างอยู่โอ้โหลัดไปหาหวหวยทีว่ามองเถอะว่าวมันมยังมีนำ้ำเอ้าเอ้าลิงบ่ อยู่ในนึงแล้วก็ไปต่อมาดิเธอเอาไปนอนมื่อนี่ก็เอาไปนอนผูน้ลรอยู่ในปปายผู้ผู้ไรเท้าบิดผูกกัมีแต่ทุ่งเพียงมาดิเอาย่างขึ้นไปนอนบนเพียงบนมีนำ้ำลิงมันได้ยินเสียงมันก็นเลยแลงหนี่งว่าจะเก็บภาพไทยลิงให้ทุกคนได้เบิง่งเ่าท่านมันทำ ดินแห้งต้นไม้แห้งเบิดยุงกับบลายบันไดถาวรพงทุกดินเปียกดินซุ่มต้นไม้เปียกยุงกับมิลายย่งางกับยากไก่ปลามันเขียดพอทียนไก่ปลาลายเลยพ่อมันเขียนี่ดัดเหวไว้ไว้นี่ก็ับโอ้โหสถึกเลยบอก มนกที่มันหองหนะกะไงซำไก่หน่อยเลยโตม,มันมันซำกับกว่วนกเป่าหน่อยหนึ่ง <c oughs> ถ้าว่าคนบกเคยอะไรนี้น่าจะขึ้นไปบ่ได้เลยพูนเป็นผู้ที่บา แต่มันเนินเน,น,เน,น,เนินไปตลอดนะบนได้ทีว่ามันขึ้นบนได้เราก็ต้องหาบนทางให้ขึ้นคือจังสี่นะมันขึ้นบนได้เป็นพาสูงแล้วเาก็ต้องเอาไปบบนี้นะแบบเพยัางไปคตรโค้งโคตรโค้งนี่แหละพักพรสามเทือแล้ว แต่กับเบ็นการผพระจนไผ่และการออกกำลังกายไปน้ำบ่พังวบบ่ยังต้องไบคือกัน เทนีลลล้ลิงหล่ลายเบลโฮงอย่างมากนะเบนมันแลนขึ้นแลนลงอยู่แต่เห็นระยะไกลจะผ่าก็ได้ ถ่ายกับมหันนี้ชุดนี้คือเ้ามานอนแล้วครั้งที่หนึง่งมานากันซ้ำคนนี่แหละแต่มันนี้มาคันที่สองอีกวองเขาออกมาเขาขึ้นมานี่ป้อลิงน่ะตัวหน่อยตัวใหญ่ไลยเลยแต่ว่าเห็นแบบระยะไก่นี่มันถ่ายบ่ได้แต่ว่าเขาสิได้พักนี่แหละนอนพักไน้น,นี่เหมือนนี้กินข่าแล้วเลยจะค่อว่ากันตอนนี้พักก,กันยาข่ากินข้าวกินน้ำก่อนตัดเอาเห็ดชีนตัวอ่อนตัวนี้ ตอนอ่อนเนี่ยเขาสามารถปิงกินได้แล้วก็มีเห็ดข่านำผูหลายๆเมื่อนี้เขาสีกแกงตอนนี้เขาสีกแกงกันแกงเห็ดแล้วก็ปิงเห็ดตอนนี้เห็ดลินจืต่ละเห็ดขา่าได้เมนูสองอย่างกินข่าวก่อนจึงเคยว่ากันว่าพายกับภรกัญยาข่าวไปแล้ว ข่าวมันนี่พี่น,อน้อยเบิรบานกินกับโบเบิด์คอมมันลาย์นนะเฮ็ดก็มีแต่ดอกใหญ่ๆอ่อนๆเห็ดข่าวเขาจะเอากินแต่เขาเลือกกินนะนะกินน้อยหนึ่งแล้วก็แบ่งไว้กินเมื่ออื่นอีกว่าเห็ดมันลายแห้งเราสิตัดกินเห็ดบบนี้แล้วก็ปิ้งเห็ดคือเบาอลยปบ่ธานดังไฟตอนนี้ก็สิตัตตีนเห็ดก่อน พอโทษนำเลทุกคนมันห้อนก็เลยว่าจะแก้เสือนะมาปุ๊บนำนำปรับบาไหวเสือจุดเปียกมะฮอทีลลือใขเนี่ยแบบมันมีห่วยแล้วมันเย็นขึ้นมาเลยมันฮ้อนขนาดทำวาฮยูตามดงตามป่าแต่ว่าอากาศก็ยังห้อนคือเก่าขึ้นพูนเคืออะไลไข่น้อยก็เลยามาแก้เสือนะ จำเฮซีนแตกแนละ้วมันนำมากประอะไรถือว่าบนนี้นะชาวบานหากักกับเมื่อเ้านี้พอสังเกตขะเจ้ยา,ยาใดก็หอกนะ้ำมีคนก็หอกและมีคนตัวห่อน สังเกตเบิ้องนั้นี่นะมีหางมานันนะนี่คือหางต่อหอนหลายคนถามว่าต่อหอนเป็น,ปนไปได้ต่อหอนมันก็คือกับต่อเมนนั่นแหละแต่ว่าต่อหอนมันชิ้นยนิดนึงหน่อยลึดหน,น่อยนึงกนจ,จะได้เมื่อคืนนี่สก้ามิสก้อยนี่สก้อยสก้อยต่อเมนคือว่าต่อหอนจะได้ต่อเมน เมื่อคืนนี้ขจ้าก็นอนนี่แหละเบื้องถนนมันแปลนมันอะไรก็มันเกี่ยงมนมีซองกาแฟซองอยังถือว่าเขาจามานอนแล้วน่าจะประมาณสองคืนนี่แหละพอตอนห้องมาทวิตนันเะท่วนั้นนะมีใส่มียังขเขาจาได้สั์น่นนนนาจะเป็นซัดใหญ่นี่แหละว่าเขาบุมาก,กะมีคนอื่นมานะคือถนนเขาก็ขาาเขามาขากับมันนอนนี่คือกันนะพาในนี้มันมีน้ำนี่ขึ้นถนนน้ำเป็น คนคนก็หอกี่ยแต่ตัวนี้นเป็นหางหางหนูน่าจะเป็นสองสามคืนอะไรเขาจะยูนเขาก็มาอยู่อาศีบเลยนี่มันแปลนเมื่อไหร่ขาเจ้าครัวนะนี่บนขาเจ้าครัวนี่ทันน,นั้นขี้มันเต็มเบ็ดแต่ว่าบ่บ่บบบาอ,ออกทิ้งมันน้ำมันเปื่อนบนขาเจาา้าครัว นี่คือบางที่ขเจ้าลามบางกระซองบางสามบังหมดขเจ้าก็ลัน,นอนนะนี่ังนีเหมือนพวเราีเา่เ้เมือน แกงเห็ดกับบ um, oh um, ุ้มีอันผักติ๋วทำก่อนพอเห็ดแล้วก็มันมีผักติ๋วลายนะก็เลยว่าคิดว่ามันชิบูอิสพิแทรแล้วขึ้นมาหอดทีแล้วบุ้มมีหอดผักติ๋วทำแกงเครื่องหม้อกินช่องคนบ่อพังบ่อยากเราสิแทร์เราก็ยากเทกันนั่นแหละมาวัเด้อพี่น้องมากินนำกันเห็ดขาวนี่ป้อน เ,เท็าาเดซาาีนกนคน็คือซีนน่นแหละมีทั้งปีงมีทั้งจาม,มจะคลายกับซีนเลยมีเกลือหนอยหนึ่งเป็นนวลนอยหนึ่ง กินพอดีขักแต่ว่าเอาไปเห็ดลาบก็ได้เลยเนียนบอใส่กับมะเขือใส่กับลาบก็หองนี่ก็ได้หรือว่าเฮาเผากินจีกินปิ้งกินแบบนี้ก็ได้บางคนเกินเห็ดชีนบางคนเกินเห็ดลินจือแล้วบางก็เป็นยาสมุนไพรอยีกจากธรรมชาติล,ลว้วนๆมคมรว่า,<น>วามันนี่เขาได้เห็ดชงยางแต่ทั้งเห็ดขาว เลือเท็ดซีนเมื่อจากการเดินทางแล้วครับได้กินอาหารรู้ว่าเช้าเมื่อเอากินข้ขาวก่อนพี่น้องคลิปนี้รเราเฮงกับเราเปนยังไงเก็บ <c oughs> ผาดไทยพี่น้องได้เบ่งคำนีก่อนแล้วไปพอกันในคลิปวิดีโอหน้าเรือไอีพีนาทุกคน Bye-bye.